แถวสถานี BTS หมอชิดบ้างลาดพร้าวบ้างแล้วนั่งรถไฟฟ้ามานะฮะ
ครับจะสะดวกกว่า
สะดวกครับมาลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ครับ
แล้วก็ สามารถที่จะลงบันไดมาหรือว่าจริงๆลงมาเนี่ยได้ยินเสียงแล้วแน่นอนเพราะว่าโบกกันเต็มสกายวอล์กแล้วใช่ไหมนู่นนะ เต็มเลยสวัสดีสกายวอล์ก มีเช็คชื่อครบไหมฮะ
เช็คอ้าว
ปัตตานีปัตตานี
ที่ไหนเอ่ย
นะปัตตานีนั่นไง
อ๋อปัตตานี โอ้มีพี่น้องนักเรียนอาชีวะยุค 80 มาด้วย
โอ้ครับ
80 นี่อายุตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่นับ
<laughs> ครับ
อัมพวา จากไหนนะ อ๋อ
อัมพวา
ก็อัมพวาไงก็บอกแล้วนี่ มาแล้วอัมพวาก็มานะฮะ
อัมพวา เอาแล้วนครนายกผมอยู่ไหนนครนายก นครนายกอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นนะครับบ้านนานะครับเห็นบอกว่ามากัน 4-5 รถตู้นะครับครับ
นครนายกนี่มาไล่นายกใช่ไหม
มาไล่นายกเพราะว่านายกมันขายชาติ
เขาเป็น ใช่นครนายกเนี่ยเป็นเมืองซึ่งยกภาษีให้คือยกภาษีนาเรียกนายกตอนนี้มาไล่นายก นะ มันเป็นนายกเถื่อนนะเพราะว่าสิ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ที่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์ต่อเอกราชอธิปไตยของชาติเอาใจฝักใฝ่ข้าศึกนี่คือข้อหาที่ทำให้แพทองธารชินวัตรไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งได้อีกต่อไปครับ
ครับ และที่สำคัญนะครับการมาครั้งนี้นะครับนอกจากมาปกป้องอธิปไตยแล้ว
ครับ
เราอยากจะมาประกาศเจตนารมณ์ให้กฎหมายเป็นกฎหมายใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ เราหวังเหลือเกินนะครับเราอยากจะเห็นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาครับ
ถูกต้องครับจริงๆตอนนี้ประชาชนมึนมากเพราะว่าสารพัดศาล
ครับผม
ไล่จริงๆเนี่ยถ้าไล่ลำดับเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าไอ้คลิปผีผลักเนี่ยไม่หลุดออกมาผมเรียกคลิปผีผลักเพราะอยู่ดีๆเนี่ยอีฮุนเซนมันปวดท้องทามหาหญิงแล้วมันลุกขึ้นมากดใช่ไหม
ครับ อ่า
ก่อนหน้านั้นน่ะสิ่งที่เราเล็งไว้คือ4 กรกฎาคมจนถึง15 กรกฎาคมคดีของศาลฎีกา
ชั้น 14
ปปช.
ครับ
นะฮะน็อกไปยกแรกแล้วว่าไป สืบพยานผบ.เรือนจำสารภาพเรียบร้อยแล้วว่าส่งไปโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ ครับ
ถูกต้องนะฮะจริงๆ
แล้ววันนี้เราก็มีพยานคนใหม่แล้วเมื่อวานเนี้ย
โอ้ยเขาจ่อชื่ออยู่ฮะ
ฮะ
ฮุนเซนนะฮะเนี่ยมีรายชื่ออยู่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรอฮุนเซนเขาขอขึ้นเวทีนะฮะ
ครับ
เนื่องจากว่าเขาจะมาเป็นพยานให้
ว่า
ว่า
คุณทักษิณเนี่ยไอ้เอ้ยอะไรดีนะ
มันป่วยทิพย์ จริงๆเนี่ยตรงนั้นคือหมายหมุดที่พวกเรารู้กันแต่ปรากฏฮะผีผลักไอ้คลิปเนี่ยออกมาก่อนไอ้คลิปขายชาติเนี่ย
ครับ ครับ
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยจริงๆพวกเราเนี่ยเรามารอวันตายของพ่อมันปรากฏอีลูกสาวกตัญญูแหกโค้งรถแหกโค้งคว่ำตายหาหัวขาดอยู่ที่แยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตายก่อนวันที่1 กรกฎาคมนี้ครับ
อันเนี้ยมันพิสูจน์อย่างหนึ่งอาจารย์กบ
ครับ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงธรรมะมีจริงความถูกต้องมีจริง
จริง จริง จริง
ใช่ไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้มารวมตัวครั้งนี้ไม่ใช่พวกเราหาเรื่องที่จะมานึกจะมาชุมนุม
ไม่ใช่พวกเราทำมาหากินนะฮะแต่ที่มันเกิด
แต่เป็นเพราะเขาเอง
ใช่เพราะเวรกรรมของมันน่ะคลิปเนี่ยไม่รู้จะหลุดไม่หลุดมันถึงได้มาถึงพวกเรา
เขา ครับ
แล้วมันจึงเกิดประโยคที่ว่า uncle อย่าโกรธนะคะ uncle อย่าโกรธนะคะ uncle อย่าฟังกองทัพนะคะ uncle อย่าฟังแม่ทัพภาคสองนะคะมันเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับพวกเรา มันแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรช่วยแปลเป็นไทยหน่อยไม่ต้องรอในหวด
แปลว่าอะไร
แปลว่ามึงเป็นไส้สืบ
อ๋อ
มึงขายชาติ แปลง่ายๆในหวดแปลให้
ครับ
มึงขายชาติแถมยังบอกอีกว่าเนี่ย เดี๋ยวหลานจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะนี่คือเอาประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยไปให้ข้าศึกชัดเจนถูกไหม
ครับ
แค่นี้ก็ไม่รอดแล้วถึงได้บอกไงเฮ้ยเราเนี่ยหลายคนเตือนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลืมคดีชั้น14ไม่ลืมฮะพ่อมันตายเนี่ย15 กรกฎาคมเนี่ยฟันธงเลยมันหนีอย่างเดียวแต่ลูกกตัญญูเนี่ยมันแหกโค้งนะฮะรถความตายหาอยู่แยกช่องบกอีฮุนเซนมันฝ่าไฟแดงชนอีแพทองทานหัวขาดไปแล้ว
ครับเอาละวันนี้เดี๋ยวเราเรียกแขกพอสมควรแล้วนะครับ
เราต้องมีอะไรประชาสัมพันธ์บ้างไหม
ช่วงนี้เป็นช่วง ที่ผมคิดว่าเราจะเปิดเวทีอย่างเป็นทางการเลย
เขาพร้อมอย่างเนี่ยข้างหลังอ่ะ
มีฮะคือ
อ๋อ
พี่น้องครับวันนี้เรามารวมกันได้ในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน แต่พี่น้องครับกลุ่มนี้จะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีต้นทางของการต่อสู้ พี่น้องจำไม่ได้ไหมครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมนายทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทย ไปรายงานตัวต่อศาล ศาลก็สั่งหมายจำคุกไปที่คุก แต่ไม่ถึงข้ามคืน คุณทักษิณหนีออกมาจากคุกเอ้ไม่ใช่หนีนะครับออกมาจากคุกบอกอ้างป่วยหนักมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจ
ตำรวจ
ชั้น 14
พี่น้องกลุ่มแรก นะครับที่ออกมาแสดงเจตนารมณ์ในการคัดค้านก็คือพี่น้องคปท.ใครไปบ้างครับในวันนั้นช่วงเมื่อ2 ปีก่อน
ผมด้วย
ครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับมาพบปะกับบุคคล นะครับที่เป็นผู้จุดประกายในการเคลื่อนไหวต่อสู้ครั้งนี้
ครับ ใช่แล้วครับผมบอกเลยเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมายืนบนเวทีเพราะว่าเฮ้ยมันมีคนไทยที่ไม่ยอมจำนนกับไอ้ตระกูลชั่วเนี่ย
ครับจน ครับ ครับ
แล้วเราต้องออกมาช่วยเขาจนถึงวันนี้2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว แล้ววันนี้เราก็ไม่แน่ใจมันจะจบวันนี้ไหมแต่อนาคตกลุ่มนี้ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะสู้จนกระทั่งเราได้ประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
ถูกต้องครับ
ครับ
และบุคคลผู้นั้นคือ
คือใคร
พิชิตชัยมงคลปรบมือ
มงค ล
พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ